โอเค พอ
ใส่เกลือยัง ใส่เกลือยังคะ
ใส่แล้วค่ะรอบแรกแม่ลืม
ณิชาเนญ่า Family ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆนี่แม่มีกิจกรรมอะไรให้ทำอีกแล้วนะคะ อากาศร้อนอย่างนี้ เราไม่ต้องไปหาอะไรกินแล้วนี่วันนี้มี
น้ำแตงโม
น้ำแตงโมปั่นนะคะแม่ก็ไม่เคยทำเหมือนกันนี่เราซื้อ เครื่องกันมาเลยค่ะเครื่องปั่นนะคะยังไม่เคยใช้เหมือนกันอันนี้เพิ่งไปล้างเสร็จมานะคะแล้วก็
เราอยากได้เหมือนน้าเราก็เลยสั่งมา
ค่ะเราไปบ้านน้าหวานน้าหวานเขามีเครื่องปั่นเราก็เลยสั่งมาแล้ววันนี้บังเอิญรถแตงโมมาขายพอดีค่ะก็รถแตงโมมาขายแม่ก็เลยซื้อ แตงโมมาหนึ่งลูกนะคะแล้วก็เตรียมเครื่องไว้ให้พวกเราเรียบร้อยแล้วแต่ว่า วิธีการทำเดี๋ยวจะให้พี่เนย่าเป็นคนทำนะคะอย่าเพิ่งเอาไปใส่ลูกอย่าเพิ่ง
ปิดเลย
ค่ะประสบการณ์ไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ทำให้ เครื่องปั่นยังไม่เคยใช้เหมือนกันเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันจะโอเคป่ะ น่าจะพอแล้วมั้งประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ มันจะเข้มข้นไหมอ่ะพอก็ได้อยู่นะ แต่ว่ารสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน ค่อยๆเทค่ะ อุ้ย
เสียงปึ๊กปึ๊กมาเลย
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยว เราของหนูทำเองเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนของพี่เนย่าจะรสชาติเป็นยังไงมาดูกัน พอก่อน แล้วก็ปิดฝา อุ้ยทุกคนเนย่าถือสิ หลอดอยู่ไหนนี่หลอด เนย่าชอบสีฟ้า ชิม เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยนี่เราไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆแล้วนะคะอากาศร้อนๆเรามีแล้ว สรุปเป็นไงคะ ครั้งแรกของเรา
หวานสดชื่นมากเลยค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำของน้องนิชาบ้างแต่ว่าน้องนิชาเขาต้องใส่นมใช่ไหมแม่ก็เลยลองเอานมมานะคะ ค่ะแล้วก็เอานมใส่ไป40มันจะมีเลขบอกนะทุกคน นี่นะคะ ไหนล่ะนี่แหละเลขอยู่ที่แก้วเนี่ยนะคะ แล้วก็นมข้น แล้วก็เทลงไป อุ้ยใส่ลงไปเลย แล้วก็นมอันนี้ บีบอุ้ยนมมันจะหมดแล้วอ่ะ ใครกินนมหมดเนี่ย มีป่ะบีบเท่าที่มีเลยค่ะ
นะจะกินนมหมดนะเสียใจ
งั้นเติมน้ำเชื่อมไปนิดนึง สูตรมั่วแม่มาแล้วค่ะ
<laughs> ดูสิจะกินได้หรือเปล่า
เอา20พอ20พอเพราะว่านมข้นหมด
น้ำผึ้งหรือนม
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกน้ำเชื่อมนะคะ สำเร็จรูป เอาแค่2กับ0พอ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 แล้วลูก
ถึง15
สูตรทำกันเองนะคะ
เสือเปือ
ใส่เกลือนิดนึงใส่เกลือนิดนึง เดี๋ยวลืมใส่เกลือ เกลือประมาณนี้ เยอะไปเปล่า
เยอะไปไหม
เกลือเพิ่มความนัวนะคะเกลือหน่อยเดียว ใส่น้ำแข็ง แม่ใส่ให้ เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเดี๋ยวนั้น พี่เนญ่าปั่น อันนี้ใส่นมสดนะคะ นมโรงเรียน ปิดฝาก่อนลูก เดี๋ยวดูพี่เนญ่าปั่นกันแต่ยังไม่ต้องกดลงไปปั่นก่อนนะมันจะยุบลงไปเอง พอ
ใส่เกลือยังอ่ะ ใส่เกลือยังคะ
ใส่แล้วค่ะ รอบแรกแม่ลืม แล้วก็ของน้องอยู่ไหน Care Bear Care Bear
แคเบลแคเบล
บ้าวบอเอเบ
นี่ไงถ้าเราใส่น้ำแข็งเยอะๆมันจะเป็นอย่างนี้ ต้องใช้ช้อนช่วยเดี๋ยวไปหาช้อนเลย ได้กันมาแล้วนะคะ น้ำแตงโมปั่นนะคะ ใส่แก้วอะไรนิชาโชว์แก้วหน่อย
เคเบ
แก้ว Care Bear อุ้ยพี่เนญ่า ไหนลองชิมกันดิเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหมน้องนิชา
แตงโมมากเลยค่ะ
หอมกลิ่นแตงโมมากเลยค่ะ น้องนิชาล่ะคะ หกแล้วลูก เป็นยังไง อร่อย
เย็นสดชื่น
ค่ะ โอเคอ่ะมา จบแล้วนะคะน้ำแตงโมถ้าใครสนใจก็ทำกันดูนะคะ มาฝากคลิปค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องณิชาเนญ่า Family
ค่ะ บ๊ายบาย